ชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ปิดที่เกือบระดับต่ำสุดของวันนะคะทำให้เครื่องมือระยะสั้นเช่นตัว William Percent R แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับมาให้สัญญาณขายอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเบรกแนวต้านตาม trend line ขึ้นไปเนี่ยก็ดูจะยากนะคะ เพราะว่าดูภาพรวมแล้วนะคะ ในลักษณะของ pattern ที่ดูเหมือนว่าจะ form เป็น triple top นะคะ แล้วก็ volume ที่ลดน้อยลงนะคะในแต่ละยอดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เรายังให้น้ำหนักทางลงอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะมาดัก rebound ได้ที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็ถ้าหากหลุดบริเวณนี้ลงไปเนี่ยก็ให้ถอยมาตั้งรับใหม่นะคะที่แนวรับตามกรอบ trend line นะคะประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ จุด ส่วนแนวต้านเนี่ยยังคงเดิมนะคะก็คือ หนึ่งสามศูนย์แปด กับ หนึ่งสามหนึ่งห้า Stock View ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำ short sell ก็คือตัวมาลีนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าติดแนวต้านที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้าศูนย์ มา สอง วันแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยแนะนำซื้อไปนะคะ แล้วก็ให้แนวต้าน trend line ไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าใกล้แล้วนะคะ ถ้ามีอยู่ก็แนะนำทยอยทำกำไรออกมานะคะ หรือว่าถ้าหากว่าจะเลือก short sell ออกมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเครื่องมือเนี่ยก็ให้การสนับสนุนว่าน่าจะมีโอกาสลงมากกว่า เนื่องจากว่า overbought กันแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะลงมาย่ำฐานนะคะ ตามกรอบแนวรับที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะยกเว้นแต่ว่าถ้ามีการดีดตัว ขึ้นทะลุ หนึ่งร้อยสิบ บาทขึ้นไปถึงจะถือเป็นการแบบถือเป็นจุด cut loss สำหรับการ short sell นะคะ ถัดมาเป็นตัว เอ เอ วี นะคะจะเห็นว่าราคาเนี่ยที่เมื่อวานปิดอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยจากจุดต่ำจากจุดสูงสุดของวันนะคะแต่ว่าสัญญาณจากเครื่องมือและก็ volume เนี่ยยังคงให้การสนับสนุนว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อไปมากกว่านะคะเราก็ยังแนะนำเก็งกำไร เอ เอ วี ต่อไปนะคะแนวรับจะอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบหก นะคะแนวต้านแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก นะคะแล้วก็ถัดไปคือ high เดิมค่ะที่ สี่บาทเก้าสิบหก cut loss อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ ถัดมาเป็นตัวศรีราชานะคะ ตัวนี้เมื่อวานก็เหวี่ยงตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ โดยที่มี volume สนับสนุนอย่างหนาแน่นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาดีดตัวนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยค่อนข้างนิ่งมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีการสร้างฐานบริเวณ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก็คิดว่าไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้นะคะศรีราชาจะมีแนวรับที่ สามสิบแปด บาทนะคะ แนวต้าน สี่สิบสอง แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ ค่ะ ตัวสุดท้าย เค ซี อี นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมา สอง วันนะคะ แต่ว่าแรงยังไม่ตกนะคะ ได้สัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic นะคะ ก็ทำให้ดีดตัวขึ้นจากฐานบริเวณ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ได้ด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะ เค ซี อี เนี่ยจะมีแนวรับที่ เก้าบาทเก้าสิบ นะคะ ต้านก็แถวแถว previous high นะคะที่ สิบบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ เก้าบาทแปดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ